ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าผู้หญิงทุกคนอยากมีผิวพรรณใบหน้าและหุ่นที่สวยเป็นอมตะตลอดกาลแต่ทุกอย่างย่อมเป็นไปตามกาลเวลา สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้108 Story ได้รวม 10 ดาราเซเลบคนดังวัย 70-80 อัพ สวยแซ่บหุ่นเสียไม่แพ้สาวๆ มาให้ทุกท่านได้ชมกัน ไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่คุณนัดดาวิยการ นักร้องหญิงเสียงทรงพลังที่มีเอกลักษณ์หาตัวจับยากคนหนึ่งของเมืองไทย ซึ่งคุณนัดดามีประสบการณ์คร่ำหวอดในแวดวงดนตรีมายาวนานกว่า 40 ปี ปัจจุบันคุณนัดดาอายุ 70 ปีแล้วนั่นเองครับ ต่อมาที่นักเขียนชื่อดังอย่าง Carolyn Hartz ที่มองเผินๆหลายคนอาจไม่เชื่อว่าเธอเป็นคุณยายวัย 70 ปีแล้ว ทั้งรูปร่างหน้าตารวมถึงผิวพรรณของเธอที่ยังเต่งตึง เหมือนสาววัย 40 ต้นๆ แถมหุ่นยังสวยเสียจนสาวๆวัยรุ่นยังต้องอายกันไปเลยทีเดียว ต่อกันที่ดีไซเนอร์หญิงชื่อดังระดับโลกอย่าง Vera Wang กับวัย 71 ปี ที่กำลังเป็นกระแสบนโลกโซเชียลอยู่ในขณะนี้ เนื่องจากเธอได้โพสต์ภาพอวดหุ่นสวยเป๊ะผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แต่ก็ทำให้ชาวเน็ตถึงกับอึ้งเมื่อรู้ว่าสาวสวยหุ่นดีคนนี้อายุเข้าเลข 7 ไปแล้วนั่นเอง ไปต่อกันที่นางแบบและบิวตี้กูรูวัย 72 ปีอย่าง Linda Rodin ที่โดดเด่นด้วยสไตล์การแต่งตัวสุดเฟี้ยว ซึ่งถือว่าเป็นแฟชั่นไอคอนรุ่นใหญ่อีกหนึ่งคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้เหล่าคุณแม่ทั้งหลาย ลุกขึ้นมาแต่งตัวสวยจัดเต็มกันอีกครั้งนั่นเองครับ ถัดมาต่อกันที่อดีตนางสาวไทยกับวัย 73 ปีอย่างคุณอาภัสราหงสกุล ถ้าพูดถึงผู้หญิงคนนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักเธออย่างแน่นอน เพราะเธอมีตำแหน่งเป็นถึงนางงามจักรวาลคนแรกของไทย ซึ่งนับตั้งแต่วันที่ได้ตำแหน่งจนถึงวันนี้ เธอก็ยังดูสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยครับคุณผู้ชม ต่อมาที่นักแสดงสาวรุ่นใหญ่อย่าง Diane Keaton ในวัย 74 ปี กับสไตล์การแต่งตัวสุดแนวที่วัยรุ่นเห็นเป็นต้องเหลียวมอง บวกกับทรงผมประบ่าสีบลอนด์ยิ่งทำให้หน้าของเธอนั้นดูเด็กลงไปอีกนั่นเองครับ มาต่อกันที่นักแสดงสาวรุ่นใหญ่อย่าง Helen Mirren ดาราสาวรุ่นใหญ่ชาวอังกฤษวัย 75 ปี ที่โด่งดังจากบทบาทสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 จากภาพยนตร์เรื่อง The Queen และนอกจากจะเป็นนักแสดงที่มากความสามารถแล้ว เธอยังสวยเป็นอมตะอีกด้วย เรียกได้ว่ากาลเวลาไม่สามารถทำอะไรผู้หญิงคนนี้ได้เลยจริงๆครับ ถัดมาที่ไฮโซสาวรุ่นใหญ่วัย 75 ปีอย่างคุณซูซี่ หทัยเทพ ที่นับวันก็ยิ่งสวยขึ้นทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณที่ดูมีออร่า และหน้าตาที่ดูสดใสต่างจากคนวัยเดียวกัน แถมแฟชั่นการแต่งตัวก็ยังแซ่บอีกด้วยนั่นเอง ต่อกันที่นางแบบสาวรุ่นใหญ่อย่างวาลารีแพน เธอคนนี้คือนางแบบในยุค 60S และได้กลับมาเข้าวงการอีกครั้งเมื่อตอนอายุ 65 ปี โดยได้ร่วมงานกับเอเจนซี่ชั้นนำในลอนดอน ปัจจุบันวาลารีอายุ 79 ปีแล้วนั่นเองครับคุณผู้ชม ปิดท้ายกันที่นางแบบรุ่นใหญ่อย่าง Carmen Dell'Orefice นางแบบรุ่นใหญ่วัย 89 ปี ที่โลดแล่นอยู่ในวงการมาตั้งแต่อายุ 13 ปี และได้ขึ้นปกนิตยสารแฟชั่นดังระดับโลกอย่างนิตยสารโวกตอนอายุ 15 ปี ถึงแม้ตอนนี้จะอายุเข้าเลข 8 แล้ว แต่ก็ยังคงความสวยแซ่บไม่ต่างจากตอนสาวๆเลยทีเดียว ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ